ทำไมยาถึงมีหลายรูปแบบ เคยสังเกตไหมว่าทำไมยาที่เรากินเพื่อรักษาโรคถึงมีหลายแบบมาก แถมยังมีสีสันมากมายไปหมด โดยทั่วไปแล้ว ยาจะมีองค์ประกอบ2ส่วนคือ 1. ตัวยาสำคัญ 2. สารปรุงแต่งยา ในยา1เม็ด นอกจากจะมีตัวยาสำคัญที่ออกฤทธิ์ในการรักษาโรคแล้ว ยังต้องมีสารปรุงแต่งยา ซึ่งเติมเข้าไปเพื่อให้ได้ยาที่มีรูปแบบต่างๆ ตามที่ต้องการ สารปรุงแต่งยาแบ่งได้หลายประเภทตามหน้าที่เช่น สารเพิ่มปริมาณ สารยึดเกาะ สารหล่อลื่น สารเคลือบ สารแต่งกลิ่น สารแต่งสี เมื่อนำตัวยาสำคัญมาผสมกับสารปรุงแต่งยา และผ่านกระบวนการการผลิตที่ต่างกัน ก็จะทำให้ได้ยาที่มีสีสันและรูปแบบหลากหลาย ยาเม็ดที่เรากินกัน มีทั้งแบบเคลือบผิวและไม่เคลือบผิว ยาบางชนิดมีรสขมมาก จึงต้องเคลือบน้ำตาลไว้ที่ผิว เพื่อช่วยกลบกลิ่นและลดขมของยา ทำให้กินง่ายขึ้น ยาเม็ดที่มีสีสันและรูปร่างต่างกัน ทำให้คนที่กินยาจดจำและแยกชนิดของยาได้ง่าย จึงช่วยป้องกันไม่ให้หยิบยาผิด ยาแคปซูลเป็นยาที่มีเปลือกหุ้มอยู่ภายนอก ซึ่งเปลือกแคปซูลนี้จะช่วยกลบกลิ่นและลดขมของตัวยาที่บรรจุอยู่ภายใน ยาแคปซูลบางชนิดสามารถควบคุมให้มีการปลดปล่อยตัวยาออกมาช้าๆ ทำให้ยาออกฤทธิ์ได้นานขึ้น สรุปว่าที่ยามีสีสันและรูปแบบที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่ให้ดูสวยงาม แต่ยังมีประโยชน์ด้วยนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือน กดทุกๆอย่างกันเลยนะครับ ฝากบอกเพื่อนให้มาช่วยกันติดตามด้วยนะครับ